ขอนอบน้อมพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง นอบน้อมพระธรรมพระสงฆ์บิดามารดาครูบาอาจารย์สืบๆกันมา ณ ขณะนี้ ก็มีความรู้สึก ที่จะ บอกกล่าวพวกเราชาวพุทธบริษัทสี่ ทั้งหลายที่จะเรียนรู้กันในเรื่อง เข้าถึงตัวตนของเราหรือ สิ่งที่เป็นการรับรู้ นำเข้าถึงใจที่เกิดเป็นทุกข์ของเรา ด้วยเหตุดังกล่าวที่เราได้มีโอกาสได้พูดจากันมา เราก็จะเล่าแนวทาง อย่างหนึ่ง ให้พวกเรานั้นมีโอกาสไปเปรียบเทียบการแก้ไข และการที่จะเข้าถึงจิตใจเข้าถึงร่างกายตัวเราเองนั้น ก็เป็นรูปแบบ อย่างหนึ่งทำให้เราสามารถเรียนรู้ ในหลักพระธรรมคำสอนที่แยกแยะ รูปธรรมแล้วก็นามธรรม ให้มีความเข้าใจ ภายในจิตใจของเรานะครับ เรานั้น ก็เชื่อมั่นเหลือเกินถ้าพวกเรา ชาวพุทธบริษัทที่นั้นสามารถที่จะเข้าถึง การเรียนรู้จากการได้ยินได้ฟังจากตำรับตำรา แต่สิ่งที่เป็นการพัฒนานั้น ก็มีหลากหลายทีเดียวในการที่ จะมีการ ก็เรียกเข้าถึงการปลดปล่อยหรือการ ดับทุกข์ทางใจของเรา เมื่อเรามีโอกาสแยกแยะ ว่าส่วนหนึ่งนั้นก็เป็นร่างกายก็มีหน้าที่ ที่จะต้องทำหน้าที่ทางกาย ส่วนหนึ่งนั้นจิตใจก็มีหน้าที่ ในการที่จะควบคู่กับหน้าที่ทางกาย สิ่งที่เราจะต้องมาฝึกฝนกันในสิ่งที่เกิดขึ้นในใจ ก็เป็นเรื่องมีการฝึกสติติดตาม ทำความรู้จักทั้งร่างกายของเรา แล้วก็จิตใจของเราด้วย ทำไมต้องเรียกว่าฝึก สติให้เกิดขึ้น ด้วยเหตุอย่างนี้นะครับสิ่งที่เรา เราก็มี สติโดยธรรมชาติกันอยู่ปกติอยู่แล้ว แต่ทำอย่างไรจะให้แยกแยะออกว่า ร่างกายของเราก็เป็นส่วนหนึ่งซึ่งเป็น ชีวิต ซึ่งประกอบไปด้วยต้องบริโภค ทรัพยากรภายนอก อาหารที่อยู่อาศัยยารักษาโรคเครื่องนุ่งห่มอย่างนี้ เรียกว่าร่างกายต้องมีการ เขาเรียกว่าบริโภคส่วนนี้ อีกส่วนหนึ่งนั้นจิตใจ ก็ต้องมีการบริโภคเช่นกัน เมื่อจิตใจของเราจะต้องสู่การบริโภคนั้น ก็คือเรื่องความพึงพอใจ ที่เรา น่าจะ พอจะเข้าใจกันดี ในเรื่องความสุขและความพอใจ แต่ถ้าหากว่าเราในนามพุทธบริษัทสี่นั้น เราก็ต้องมีการแยกแยะออก ว่าเหตุไฉนทำไม จิตใจของเราเกิดความพึงพอใจ และปรารถนาจะเกิดความสุขและความพอใจ ด้วยเหตุอย่างนี้เราจะเห็นกัน แล้วก็แยกแยะออก มาให้เราได้พิจารณาได้เหมือนกัน เพราะการที่เกิดความพอใจนั้นถ้าเรา มีการฝึกสติตรวจสอบ กายวาจาใจของเรานั้น เราจะสามารถแยกแยะออกเพิ่ม จากความสุขและความพอใจนั้น นั่นหมายถึงเราจะต้องรู้ว่าการที่เราเกิดความสุขและความพอใจนั้นมันเกิดมิจฉาหรือสัมมา มิจฉาก็คือการเบียดเบียน ซึ่งกันและกันจะเป็นมนุษย์และสัตว์ก็ตาม สัมมาก็คือการส่งเสริมอนุเคราะห์ เรื่องการที่เรียกว่า มีความสุขด้วยความมีศีลธรรม ประกอบหน้าที่ด้วยการไม่เบียดเบียน ด้วยความใช้ชีวิตในสังคมด้วยความรักความสามัคคี จึงเรียกว่า สัมมา ในนามความรู้สึกของตัวผู้พูดเองนั้นก็จะเป็น แนวทางอย่างนี้ แต่สิ่งที่เรา จะต้อง มาทำความรู้จักกันในเรื่อง รูปก็ดีนามก็ดีนั้น จำเป็นเหลือเกินที่เราจะต้อง มาเรียนรู้เรื่องการรับรู้กัน ที่เราเคยได้ยินสืบทอดกันมาเนิ่นนาน แล้วก็เป็นตำนานที่จะต้องมีการเรียนรู้กัน ในเรื่องนะครับอวัยวะต่างๆที่เราพูดจากันในนามของผู้ที่ฝึกอบรมตัวเอง ก็เรียกว่าตาหูจมูก ลิ้นกายแล้วก็ใจ สิ่งเหล่านี้แหละครับที่เรา ได้พูดจากันมา แต่การที่เราเข้าใจ นั้น ก็เชื่อมั่นนะครับว่าพวกเราก็เข้าใจ แต่การที่เราเข้าใจแล้วเราทำอย่างไรจะให้เข้าถึง สิ่งที่เป็นตาเป็นหูนะเป็นจมูก เป็นลิ้นเป็นกายสัมผัสหรือจิตใจนั้น จึงได้มีการพูดจากันในเรื่อง สติที่เราต้องฝึกฝนกัน การที่เราจะใช้ คำพูดว่าต้องฝึกสตินั้น ก็ฝึกการรับรู้ ซ้อนเข้าไปในหน้าที่ ที่เรากระทำนั่นเอง จะยืนเดินนั่งนอน จะพูดจะกระทำ อย่างหนึ่งอย่างใด เราก็รู้ตามสภาพนั้นไปด้วย รู้เขาเรียกว่ารู้ซ้อนทับซ้อนเข้าไป สิ่งเหล่านี้เป็นเฉพาะทางถ้าเราเห็นว่าเกิดประโยชน์เราก็นำไป ศึกษานำไปประพฤติปฏิบัติดูนะครับ ว่าการที่เราจะใช้ชีวิต ในแนวพุทธบริษัทสี่ก็คือเรื่องของ ภิกษุภิกษุณี อุบาสกและก็อุบาสิกานั้น ก็สามารถทีเดียวในการที่จะเจริญประพฤติปฏิบัติ ในการที่เราฝึกเนี่ยนะครับในแนวทางที่เราสั่งสมกันมานั้น เราก็ตั้งหัวข้อเอาไว้ที่ความรู้สึกของเราก็ได้ ทานศีลสมาธิปัญญานะครับ ผู้ผู้จะแนะนำพูดจากันเรื่อง ทั้งหมดที่เกิดขึ้นจากการสร้างบุญสร้างกุศล นำไปให้เกิดปัญญาจึงได้กล่าวคำว่าทานศีลสมาธิ แล้วก็ปัญญา ทีนี้การที่เราจะเข้าถึงปัญญานั้น จะต้องควบคู่กับคำว่ามีสติไปด้วย ด้วยเหตุอย่างนี้จึงได้แนะนำพูดจากัน ให้เกิดประโยชน์ตนประโยชน์ท่าน ก็คือการซ้อนการเรียนรู้จากสิ่งที่เราได้กระทำเข้าไป นะครับที่เรียกว่ามีการรู้ความรู้สึกทั้ง ก่อนทำและขณะที่เราได้ทำ และเราได้ทำอยู่เนี่ยมีผลทำให้เกิด ความรู้สึกรับรู้คู่กันหรือยัง นี่สำคัญอยู่เหมือนกัน นะครับทีนี้ทำให้เห็นว่าถ้าเรารู้สึก การที่เรา เอ่อเขาเรียกกำหนดกระทำดังกล่าวอย่างนี้ เมื่อเราฝึกฝนไปแล้วทำให้เหตุของการรับรู้ต่างๆนะครับสอดคล้อง เพียบพร้อม นะครับไปด้วยความรู้สึก ที่ไม่ต้องมีการกระทำ แต่เราจะต้องมีกำหนดกระทำเสียก่อนเป็นเบื้องต้นนะครับ เมื่อเราเกิดขึ้นจริงเรารู้สภาวะโดยความชำนาญก็ดี หรือเรียกว่าเกิดสติ นะซ้อนขึ้นมาหรือเป็นสติมหาสติก็ตาม เราก็จะสามารถ นะเห็นสภาพ การรับ รู้ต่างๆในส่วนตาหูจมูก ลิ้นกาย แล้วก็จิตใจ เมื่อเรารับรู้ต่างๆเหล่านี้ นะครับจากทุกสิ่งที่เราได้กล่าวมาสักครู่ว่า ทำไมต้องมีการรับรู้หรือจะส่งไปให้จิตใจของเรา ที่มีสภาพเป็นสุขเป็นทุกข์นั้น นะครับแต่ด้วยเหตุของเราเนี่ยมีสติเราก็จะมีการ เรียกว่าฝึกการควบคุมประคับประคองเรื่อง ไม่ให้มิจฉาทิฏฐิ นะไปเกิดขึ้นทางการกระทำของเรา แต่ในส่วนจิตใจที่เกิดขึ้นอันนั้นเราก็ต้องรู้จัก แต่เมื่อเรารู้จักสิ่งที่เกิดขึ้น เราก็ไม่ได้เป็นไปตามความรู้สึกที่ใจของเรา เนื่องจากว่าเรานั้นมีการควบคุมพฤติกรรมเป็นเบื้องต้นของเรา ในการละชั่วสร้างกรรมที่ดีจึงได้มีการ เห็นสภาพจิตใจที่เกิดเป็นทุกข์จากความ เป็นไปโดยธรรมชาติ จะเป็นเกิดขึ้นด้านมิจฉา หรือสัมมาก็ตาม เราก็จะมีการเห็นสภาพการควบคุมการกระทำของเรา ในเรื่องทางกายทางวาจา ที่ประดิษฐ์ประดอยปาณีตในการที่จะให้เกิดคุณเกิดประโยชน์ตนแล้วก็ประโยชน์ท่าน ประโยชน์เหล่านี้ นะครับการที่ฝึกก็ไม่ได้หมายถึงจะตรงไปที่ใจนะครับว่าใจต้องสอดคล้องต้องกัน เนื่องจากที่ไม่ให้สอดคล้องต้องกันนั้น ก็ได้เหตุ มิจฉาทิฏฐิเกิดที่ใจก็คือความโลภความโกรธความหลงความยึดมั่น ความริษยาต่างๆในใจนั่นเอง เพราะฉะนั้นเมื่อเรากำหนดทานศีลจึงเป็นเหตุ สำคัญที่เราจะต้องมีการกระทำ ด้วย สัมมาทิฏฐิกัน นะครับ เพราะฉะนั้นเราเคยโกรธเคยหงุดหงิดเคยไม่พอใจได้เคยริษยา เมื่อเรามีการเรียนรู้ในส่วนของร่างกาย จากการรับรู้ส่วนต่างๆอย่างนี้ ก็จะเป็นผลอย่างยิ่งนะครับทำให้ เรานั้นมีการเปลี่ยนแปลงขึ้น จากจิตใจที่เคยเกิดขึ้นจากมิจฉา นะ สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะเข้ามิจฉานั้นคลี่คลายหมดไป เรียกว่าแรงปฏิฆะหมดไปก็ได้ เพราะเหตุจากการที่เราเห็นสัจธรรมในตัวเราเองนะจากทั้ง การรับรู้แล้วก็ผ่านกาย ธาตุสี่เข้าไปถึงใจ ก็เป็นเหตุอย่างยิ่งนะครับการที่เราจะเปลี่ยนแปลงหรือทำให้ จิตใจของเรานั้นมีความสุข จากเจริญไปด้วยสัมมาทิฏฐินั้น มันสุขเพราะเราได้ปล่อยได้ละ นะครับพอเห็นสัจธรรมเนี่ย ใจก็จะละจะปล่อยไปเอง ถ้าเราใช้สิ่งที่เป็นการ ความคิดไปสู่การควบคุมนั้น ก็ยังไม่หมายถึงการที่เข้าไปละไปวางหรือปล่อย ให้เกิดความเบาในใจ เพราะว่าการที่เราจะต้องคุมนั้นก็เป็นฐานของการกระทำเป็นเบื้องต้น เราจึงต้องมีการฝึกให้ทันจึงต้องมีการคุมเป็นเบื้องต้น จากที่เราได้ฝึกเป็นเบื้องต้นจนชำนาญจนเกิดขึ้นจริง เรียกว่าสติสัมปชัญญะ โดยที่เกิดขึ้นแล้วเราก็ไม่ต้องกำหนด เรียกว่าการกระทำก็หมดไป แต่เราสามารถที่จะมีการ เรียนรู้แรงกระทบโดยฉับพลันโดยที่ไม่ต้องตะเตรียม เหตุการณ์ต่างๆล่วงหน้า เพราะฉะนั้น ความสำคัญอย่างยิ่งในการที่ต้องมี สถานที่ในการฝึกในการอบรม ในการพัฒนากายวาจาใจ การที่เราจะเรียนรู้แรงกระทบเพื่อจะนำไปให้เข้าถึงใจ ตัวเราเองนั้น เป็นเรื่องที่เราอาจจะต้อง ทำความเข้าใจว่ามีหลากหลายแนวทาง แต่ในส่วนของแนวทางประสบการณ์ผู้พูดนั้น ก็มีการเรียนรู้ลักษณะอย่างนี้ นะครับจากการที่เราเรียนรู้แล้วผลที่เกิดที่ใจก็ทำให้เรานั้นมีความเบาสบาย ไม่ต้องไประมัดระวัง นะไม่ต้องไปควบคุมบังคับ กายวาจาใจของเรา เราก็ปล่อยธรรมชาติเป็นอย่างไรแล้วก็ใช้ชีวิต ในหน้าที่ต่างๆ โดยไม่ต้องมีความละอาย เพราะเหล่านั้นมีความมั่นใจอยู่แล้วมันเกิดขึ้นในใจ ด้วยความมีเมตตาด้วยความให้อภัย ด้วยการคิดปรารถนาจะให้ หมู่สัตว์และมนุษย์ทั้งหลายนั้นมีความรักกันมีความสามัคคีกัน มีการให้อภัยกันอย่างนี้ โดยที่ไม่ต้องตะเตรียมยับยั้งต้องมีการควบคุมบังคับใดๆเพราะสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เราฝึกฝนจนเกิดขึ้นในใจ นะครับเพราะนั้นพวกเราทั้งหลายที่เป็นพุทธบริษัททั้งสี่นั้น เราไม่ได้ปิดบังนะเราจะเปิดเผยสิ่งที่ทุกคนที่ได้มีโอกาส ได้นำการแก้ไขจิตใจเพื่อจะเรียนรู้พระธรรมคำสอนกัน พระธรรมคำสอนเนี่ยนะอย่างไรก็ตามนะจากประสบการณ์ได้พบได้เจอกันมา แต่จะให้ เขาเรียกเป็นผู้ขอเรื่อยไปนั้น มันก็ไม่ใช่จริตของผู้ที่ฝึกปฏิบัติพัฒนาใจ บางครั้งเราก็เป็นผู้ขอบางครั้งเรานั้นก็เป็นผู้ให้ ด้านนามธรรมอย่างนี้ การที่เราเขาเรียกว่ามีสภาวะของการเรียนรู้ในกระแสพระธรรมนั้น มันก็มีหลายเนื้อหลายแนวทาง นะครับแต่หัวใจนั้นก็ที่เดียวกัน ก็คือการเห็นจิตใจตัวเองหรือไม่ว่าใจของเรา มีสภาพการเกิด และการที่ดับลงไปอย่างไร แต่ถ้าพิจารณาดูตามความเป็นจริงนั้น สภาพการเกิดเป็นทุกข์ในใจนั้นก็เหตุจากการที่เราได้รับรู้ สิ่งที่เป็นการรับรู้ต่างๆตาหูจมูกลิ้นกายใจ นะครับนำไปส่งถึงจิตใจทำให้เกิดการ ปรับเปลี่ยน ความทุกข์ความสุขความไม่เกิดทุกข์ไม่เกิดสุข เหล่านี้ที่เรา ได้มีการสั่งสมกันมา เป้าหมายก็คือปลดปล่อย และสิ่งที่เราปลดปล่อยให้เราสังเกตตัวหยาบๆเสียก่อน ตัวหยาบๆเนี่ยร่างกายแล้วก็หน้าที่ที่เราจะต้องกระทำ หน้าที่ภายนอกด้วยกายด้วยวาจา ด้วยกายนั้นก็คือการดูแลสิ่งที่เป็นตัวตนของเรานะร่างกายนั้นต้องประกอบไปด้วยเหตุของปัจจัยสี่ เมื่อเหตุของปัจจัยสี่นั้นเราต้องมีการตรวจสอบการกระทำดูแล ปัจจัยสี่ที่เราจะต้องใช้กับชีวิตของเรานั่นเอง เสร็จแล้วเนี่ยเราก็ไปสู่สิ่งที่ รอบข้างของเราสามีภรรยาครอบครัว หมู่คณะสังคม เรากล้าหาญที่จะใช้ร่างกายที่มีประโยชน์อย่างนี้ ออกไปก่อประโยชน์ต่อสังคมหรือไม่ นั่นคือการตรวจสอบตัวหยาบๆที่เราจะต้อง เรียนรู้ว่าเรานั้นมีการพัฒนาใจหรือยัง ถ้าเรามีการพัฒนาใจเราต้องใช้ร่างกายของเรา ไปเรียนรู้ในหน้าที่ ที่เกี่ยวข้อง กับพุทธบริษัททั้งสี่แล้ว จิตใจของเราเกิดขึ้นอย่างไร นะครับถ้าหากว่าเราไม่เกี่ยวข้องก็หมายถึงเราตีกรอบป้องกันตัวเองและก็คิดเองเออเองเชื่อมั่นเอง ว่าเรานั้นเป็นผู้ที่เข้าใจในกระแสพระธรรม เมื่อเราปิดป้องและป้องกันอยู่ในกรอบอยู่ในขอบเขตและเราจะเป็นผู้ที่ เจริญไปด้วย ความเป็นจริงได้อย่างไร อันนี้เป็นเรื่องราวต้องให้แนวคิดเฉยๆว่าเรานั้น อยู่ในสภาพอย่างไรของการพัฒนา จิตใจหรือการที่สั่งสมบุญกุศล จากแรงรับแรงเกิดขึ้นแรงดับไปนั้น จะต้องประกอบไปด้วย ร่างกายไปเกี่ยวข้อง ได้เห็นได้ยินได้กิน ได้รับรสได้เกิดขึ้นทางใจของเราอย่างไร เพราะนั้นสิ่งที่เราสร้างความเพียรจะเป็นเรื่อง อ่าเขาเรียก ภาวนาก็ดี หรือจะเป็นเรียนรู้เรื่องสติปัฏฐานก็ดีเนี่ยทั้งสองแนว เราต้องมีการเปิดเผยสิ่งที่เห็นได้ยินนั้น ต่อสิ่งที่เป็นจริงนะครับถ้าเรายังไม่ยอมเปิดเผยยังปกป้องเราจะควบคุมสิ่งนี้ ว่าเรานั้นเบาแล้วสบายแล้ว อย่างนี้ก็ต้องมีการทดสอบตรวจสอบกัน ว่าเรานั้น กล้าหาญหรือยังเบาหรือยัง หมดไปหรือเปล่า ถ้าหมดไปก็จะเกิดความร่าเริง กล้าแสดงออกกับสิ่งที่เราเป็นจริง ไม่ได้ไม่ไม่ต้องมีการสร้างบทบาทภายนอกเฉพาะส่วนเฉพาะที่ เหล่านี้ครับเป็นเรื่องที่เรานักพัฒนาใจหมู่คณะกัลยาณมิตรกันนั้น เขาจะมีการส่งมอบ เรื่องราวต่างๆตามความเป็นจริงให้เรานั้น ได้มีโอกาสแตะต้องอยู่แล้ว ใช่ไหมถ้าหากเราได้แตะต้องแล้วเนี่ยเราก็มีโอกาสนะนานๆก็จะไปทบทวนแตะต้องใหม่ ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นเปลี่ยนแปลงไปหรือไม่ของตัวเรา ไม่ใช่หมายถึงเราไปเสพสิ่งภายนอกแล้วเราก็เกิดความพึงพอใจแล้วเราก็บอกว่าเปลี่ยน ถ้าเราไม่เห็นจิตเนี่ยเราก็ไม่ทราบหรอกครับว่าเปลี่ยนจริงหรือไม่ เพราะฉะนั้น เราวันนี้ก็จึงมีโอกาสนะทบทวนกันในเรื่อง การเกิดการรับแล้วก็เกิดการ เป็นไปในใจของตัวเรา นะครับสิ่งเหล่านี้ เป็นเรื่องราวต่างๆนะครับที่เรา จะต้อง มาเรียนรู้ซึ่งกันและกัน นะครับถ้าหากว่าเราได้มีโอกาส เรียนรู้ กันแล้ว ก็จะทำให้เรานำไปพิจารณา ในการที่จะพัฒนาใจของเรานะครับจนหมดความ นะเขาเรียก ความรู้สึกปฏิฆะใดๆคำปฏิฆะไม่ใช่หมายถึงเป็นตัวน่ารังเกียจหรือตัวหยาบอะไร แต่มันเกิดขึ้นในใจในการที่จะตีกรอบตีเส้น ว่าเรานั้นเป็นผู้ต้อยต่ำเรานั้นเป็นผู้ที่ มีชาติตระกูล เขาเรียกว่ามีตัวมีตนอย่างนี้ ถ้าเราเรามีการปรุงแต่งในกระแสโลกแบบนี้ เราจะไม่ได้ไม่ได้รับความสำเร็จทางใจได้ง่าย เพราะเราป้องกันระมัดระวังเสียแล้ว ต้องมีโอกาสแสดงตนแสดงตัวเปิดเผย ไปให้เกิดแรงกระทบทุกๆส่วน ของทางกายแต่ไม่ได้หมายถึงเราจะให้บุคคลมาทำร้ายเรานะครับ แรงกระทบหมายสิ่งที่ผ่านทางทวาร ต่างๆของการที่รับรู้มาแล้วก็ส่งไปให้สภาพใจของเราเกิดขึ้นนั่นเอง นะครับเพราะนั้นพวกเราทั้งหลายที่ ได้มีโอกาสนะครับ ศึกษากันพัฒนากัน จนเป็นเหตุอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาส นะพบปะเจอเจอในสิ่งที่เป็น สภาวะธรรมกัน นะครับ ธรรมะเป็นของที่อยู่กับธรรมชาติ มีตั้งแต่ตัวพื้นฐานของการกระทำ ภายนอกแล้วก็การเข้าถึงภายในจิตใจ นะครับถ้าเข้าถึงใจนั่นหมายถึงเรามีการพัฒนาขึ้น นะครับ สามารถเรียนรู้สิ่งที่เกิดขึ้นทั้งภายนอก แล้วก็ทั้งภายในตัวเราเอง นะครับส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเรา เจริญกุศลกัน ก็เป็นเรื่องต้องทำการฝึกฝน สร้างทานการให้ สร้างใจที่มีการให้อภัย แล้วก็ให้เข้าถึงการพัฒนาใจจนกระทั่งมี จิตใจอันแท้จริงในเรื่อง มีศีลปกติก็ดี มีความเมตตาเป็นปกติก็ดีแล้วก็มี ความ วางใจเมื่อสิ่งที่ต้องเกี่ยวข้องกันนั้น ถึงการถึงเวลาต้องเกิดขึ้นแล้วก็ต้องดับไป เหล่านี้ครับเป็นเรื่องที่เรา สร้างประโยชน์ให้เกิดประโยชน์กับตน และเกิดประโยชน์กับบุคคลรอบข้างของเรา โดยการที่เราได้ใช้หลักเกณฑ์ของพระธรรมนั้น นำมาใช้ชีวิตกัน สำคัญนะครับสำคัญอย่างยิ่งตามตำนานและประสบการณ์ ที่ผู้พูดเองก็ได้มองเห็นคุณประโยชน์ อย่างยิ่งในการที่เรา มีการเรียนรู้พระธรรมคำสอน เอามาสอนตัวเองกัน นะครับเพราะสิ่งเหล่านี้ ไม่ต้องไปเสีย เวลานะครับ เราก็ฝึกทำไปเรื่อยๆในบ้านในการงานในการ ครองเรือน ในการที่เราสร้างกุศลต่างๆสิ่งเหล่านี้การกระทำควบคู่กันไป โดยเรามีการตามรู้จักสิ่งที่เราได้กระทำซ้อนเข้าไปอีกตัวหนึ่งด้วย นะครับเพราะนั้น จึงไม่ได้ขัดแย้งกับการที่เราได้ฝึกฝน ให้เกิดสติให้เกิดปัญญานะครับในอริยสัจสี่นั่นเองนะครับก็สมควร กับเวลาก็ขอน้อมนำคุณงามความดี ของพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ บิดามารดาครูบาอาจารย์และคุณของคุณงามความดี ทั้งหมดทั้งปวงนั้นมอบหมายให้พวกเรา พุทธบริษัทสี่จงเจริญด้วย ทานศีลสมาธิปัญญากันทั่วหน้า จากผู้พูดประสิทธิ์สุภศรีสวัสดีครับ